สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับออยอีกแล้วนะคะ วันนี้ออยก็มากับคลิปวิดีโอ review นะคะ ซึ่งวันนี้จะแปลกแหวกแนวนิดนึงนะคะ เพราะว่าปกติออยจะ review พวกเป็นผลิตภัณฑ์มากกว่าเนาะ ไม่ว่าจะเป็น Makeup หรือว่าเป็นสกินแคร์นะคะ แต่ว่าวันนี้ออยจะมา review นะคะ เป็นบริการแว็กซ์คิ้วของทาง Benefit นะคะ ซึ่งออยเพิ่งโพสต์ใน Facebook Fanpage ไปไม่นานนี้นะว่าแบบออยไปแว็กซ์คิ้วที่ Benefit มาแล้วรู้สึกแบบประทับใจมากอะพูดเลย รู้สึกแบบเฮ้ยน่าจะทำตั้งนานแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยแบบอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าก็เป็นครั้งแรกที่ออยไปแว็กซ์คิ้วกับทาง Benefit นะคะ จริงๆก็ชีวิตนี้ไม่เคยแว็กซ์คิ้วมาก่อนเลยนะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์นิดนึงว่าแบบประสบการณ์เป็นยังไงนะคะ เผื่อมีเพื่อนๆที่แบบลังเลหรือว่าอยากไปทำแต่ว่าสงสัยว่าแบบเฮ้ยมันเจ็บไหมมันดีไหมแล้วมันแบบอะไรยังไงนะคะ วันนี้ก็ออยจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆนะคะ ว่าแบบที่ออยไปทำมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ไปรับชมกันเลยนะคะ
Airplane. Love. Come with me. Airplane. Love.
ก็ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่ออยจะไปพูดถึงประสบการณ์ที่ออยไปแว็กซ์คิ้วนะคะ ก็ขอพูดก่อนละกันว่าทำไมออยถึงไปแว็กซ์คิ้วกับทาง Benefit นะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ออยมีการดูแลคิ้วของตัวเองยังไงบ้างนะคะ ก็อย่างแรกเนี่ย เมื่อก่อนนะ คือออยเนี่ยจะกันคิ้วอย่างเดียวนะ คือไม่เคยแว็กซ์คิ้วมาก่อนเลยนะคะ ในชีวิตนะคะ ก็จะกันคิ้วจากร้านทำผม ร้านเสริมสวยต่างๆนะคะ เวลาแบบว่าไปตัดผม ไปซอยผม ไปทำสีผมอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบว่า ให้ช่างเขากันคิ้วให้นะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยร้านทำผมสมัยนี้เขาก็จะมีแบบรับแต่งหน้าอยู่แล้วเนาะ ก็เขาก็จะแบบกันคิ้วเป็นอะไรอย่างงี้นะคะ ออยก็เลยแบบกันให้หน่อยนะคะ อะไรอย่างงี้นะคะ เขาก็จะกันให้นะคะ ซึ่งพอกันเสร็จเนี่ยกลับมาบ้านพอคิ้วมันเริ่มขึ้นนะคะ ออยก็จะแบบว่ากันเองบ้างนะ คือกันส่วนที่มันแบบเพิ่งขึ้นนะคะ หรือไม่ก็ถอนเองอะไรเงี้ย แบบให้คิ้วมันแบบว่าอยู่ทรงนานมากที่สุดตั้งแต่ที่เขาแบบกันมาให้อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งก็ทำอย่างนั้นมาโดยตลอดนะคะ ก็แบบพอไปร้านทำผมเนี่ยก็ให้เขากันให้เขากันนะคะ แต่ว่าหลังๆเนี่ย เทรนคิ้วมันมาค่ะ <laughs> คือเทรนคิ้วเกาหลีมันมานะคะ เนี่ยหลายคนเริ่มแบบจริงด้วยนะคะ ก็คือเทรนคิ้วเกาหลีเนี่ยมันจะแบบเป็นคิ้วตรงใช่ไหม ซึ่งถ้าเกิดไปกันคิ้วกับช่างทำผมหรือว่าช่างแต่งหน้าเนี่ย เขาจะเหมือนมีสูตรสำเร็จอะค่ะ ว่าแบบเอ้ยต้องมีจุดหัวคิ้ว จุดสูง แล้วก็จุดแบบว่าหางคิ้วอะไรเงี้ย คือแบบเป็นสูตรสำเร็จมาเลยนะคะ ที่แบบว่ามันเหมาะกับรูปหน้าของเรานะคะ ซึ่งมันก็จะไม่ใช่คิ้วเกาหลี <laughs> นะคะ แล้วอ้อแบบอยากได้คิ้วเกาหลีไง แบบคิ้วตรงๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยบอกว่างั้นก็ทำเองดีกว่า <laughs> ก็เลยเลี้ยงคิ้วเองนะคะ แล้วก็บอกว่าพยายามแบบว่า กันเองให้มันแบบดูตรงๆหน่อยอะไรอย่างนี้ ให้มันดูแบบเกาหลีมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่ง พอเทรนด์คิ้วเกาหลีมาได้สักพักเนี่ยเทรนด์อีกอย่างหนึ่งก็มาค่ะ <laughs> คือเทรนด์คิ้วหนานะคะ ก็คือแบบว่าคนก็จะแบบคิ้วหนานะคะ แบบว่าปังมากอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งออยก็ตามกระแส <laughs> อีกเหมือนกันนะคะ ก็เลยแบบว่าเลี้ยงคิ้วให้มันดูเยอะขึ้น ซึ่งปกติออยก็เป็นคนคิ้วเยอะเลยนะคะ ก็ลืมบอกว่า <laughs> เป็นคนคิ้วเยอะมาก คิ้วเนี่ยก็คือจะขึ้นตรงกลาง ตรงแบบตรงนี้ตรงข้างบนก่อนที่จะไปแบบกันคิ้วไปแว็กซ์คิ้วอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบรกมากอะไรอย่างงี้นะคะ ก็คิ้วเยอะอะ ก็เลยบอกว่า <laughs> เลี้ยงคิ้วแล้วก็เหมือนแบบว่านั่นแหละตามเทรนด์เกาหลีมานะคะ ซึ่ง ทำไปเนี่ยเทรนด์ตอนนี้มันก็เริ่มซาแล้วนะคะ เทรนด์คิ้วหนากับเทรนด์เกาหลีก็เริ่มเฉยๆแล้วนะ ออยไม่ค่อยเห็นคนแบบอะไรมากนะคะ คิ้วหนายังมีอยู่แต่ว่าถ้าเกิดสมมติลองย้อนดูไปที่แบบดาราฮอลลีวูดอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มแบบเฉยๆแล้วนะ เริ่มซาๆ คือก็กลายเป็นว่าแบบเป็นคิ้วที่เหมาะกับตัวเองดีกว่านะคะ ออยก็เลยแบบ คิดว่าควรจะแบบหา แบบว่าบริการหรือว่าหาคนที่แบบมีความรู้มีความสามารถในการจัดทรงคิ้วเนี่ยมาดูแลคิ้วให้ออยจริงๆนะคะ ก็เลยแบบว่าไปทำกับทาง Benefit นะคะ เพราะว่าเหมือนพอออยดูแลคิ้วเองมานานมากเกินไปอะค่ะ คือคิ้วทรงมันก็เริ่มเปลี่ยนอะนึกออกปะ คือมันเริ่มแบบเริ่มมั่วแล้วเริ่มงงกับตัวเองว่าแบบอ้าว เวลาแบบคิ้วขึ้นเงี้ยก็แบบอ้าวฉันจะถอนเส้นไหนดีแบบงง คือแบบคิ้วมันขึ้นจนแบบเยอะมากเกินไปนะคะ ก็เลยเลือกไปแบบว่าแว็กซ์คิ้วดีกว่านะคะ ให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาทำให้นะคะ ซึ่งกับทาง Benefit เนี่ย ออยก็หาข้อมูลนะ ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยคิดอะไรไม่ออกไป Benefit เลย เปล่า มีหาข้อมูลนะคะ ซึ่งจากที่ออยหาข้อมูลเนี่ยออยก็รู้สึกว่าโอเค กับราคานะคะ รวมถึงสถานที่ที่แบบว่าเขามีหลายสาขา ออยรู้สึกแบบไปได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้แบบว่าโหสาขาน้อยถึงขนาดว่าต้องแบบ ตั้งใจไปแว็กซ์คิ้วนั่งรถไปแบบชั่วโมง2ชั่วโมงไปแว็กซ์คิ้วอย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่โอเคนะสำหรับออย เพราะออยก็ยังแบบเป็นนักศึกษาอยู่อย่างเงี้ย ก็ต้องแบบว่ามีเวลาที่ต้องแบบไปเรียนหนังสือ แล้วอาจจะแบบหาช่วงเวลาว่างเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างงี้นะคะ ไปแว็กซ์คิ้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่าอยากหาที่มันสะดวกนิดนึงอะไรอย่างงี้ อย่างแรกนะคะ step แรก ถ้าเกิดคุณจะไปทำแว็กซ์คิ้วกับทาง Benefit นะคะ ก็คือโทรนัดเขาก่อนนะคะ <laughs> อย่างแรกต้องโทรนัดเขาก่อนค่ะ ซึ่งเบอร์โทรเนี่ยออยว่าเดี๋ยวนี้คนก็เล่นอินเทอร์เน็ตเนาะ Facebook หาได้ค่ะ ใน Facebook ของทาง Benefit มีบอกนะคะ ออยก็หาในอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะคะ ก็หาเสร็จแล้วก็โทรไปนะคะ ไปนัดเขาว่าแบบเอ้ยพี่คะ หนูจะไปแว็กซ์คิ้วตอนนี้ว่างไหม มันคิวเต็มหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะ ซึ่งออยแนะนำว่าให้โทรไปก่อนสัก 2-3 วันนะ ถ้าเกิดเป็นคนที่คิวบอกว่าปรับเปลี่ยนเวลาอะไรไม่ค่อยได้นะคะ ซึ่งออยเนี่ย <laughs> โทรแบบว่าสมมติจะแว็กพรุ่งนี้ใช่ไหม โทรวันนี้จ้ะ แต่ว่าคือออยไม่ได้ซีเรียสเวลามากนะคะ ก็เลยโอเคนะคะ จริงๆตอนแรกเนี่ยออยตั้งใจจะไปแว็กซ์สัก2โมงบ่าย2โมงนะคะ แต่ว่าคิวเขาเต็มนะคะ ก็เลยได้บ่าย3โมงเองนะคะ ก็โอเคนะคะ พอดีว่าไม่ได้ซีเรียสเวลาอะไรมาก แต่ว่าสมมติใครแบบว่ามีเวลาว่างแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นที่จะแบบว่าปลีกตัวไปแว็กคิ้วเนี่ย ก็แนะนำว่าให้โทรล่วงหน้าหลายวันนิดนึงนะ ก็หลังจากโทรเสร็จแล้วนะคะ ก็พี่เขาจะถามนะคะว่าแบบเฮ้ยในช่วงเวลาระยะเวลา1เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีแบบว่าไปแว็กซ์คิ้วหรือว่าไปทำเลเซอร์หน้าหรือเปล่านะคะ เพราะว่า2ปัจจัยนี้นะคะ2เหตุเนี้ยจะทำให้เราแบบเลือกรับบริการไม่ได้นะ ถ้าเกิดสมมุติเพื่อนๆเนี่ยไปเลเซอร์หน้านะคะ ไม่ใช่เฉพาะแค่ตรงคิ้วนะ คือทั้งบริเวณหน้าค่ะ คือสมมติเราไปเลเซอร์หน้าเนี่ย มันจะกระเทือนไปหมดทั้งหน้าค่ะ มันก็จะแว็กซ์คิ้วไม่ได้ เพราะมันจะเสี่ยงต่อการเกิดการระคายเคือง หรือว่าแบบผิวหนังมันบางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แว็กซ์แล้วอาจจะแบบเป็นรอยแผล เป็นถลอกๆได้นะคะ เขาก็จะไม่ให้เราไปแว็กซ์นะคะ รวมถึงถ้าเกิดสมมุติว่าเพิ่งจะไปแว็กซ์คิ้วเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้ว แล้วแบบมันขึ้นจึ๋งนึง แต่แบบไม่อยากถอนเองอะไรอย่างงี้นะคะ เขาก็ไม่ให้ทำนะ เพราะว่าเหมือนออยเดาว่าแบบ ตรงผิวบริเวณคิ้วมันยังแบบฟื้นฟูไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดไปแว็กซ์แบบเร็วมากเกินไป มันก็จะแบบระคายเคืองได้นะคะ ก็เขาก็จะไม่ให้ทำเหมือนกันนะคะ step ต่อไปนะคะ step ที่2นะคะ ออก็ขอเรียกว่าเป็นขั้นตอนเตรียมผิวและกันเป็นขั้นตอนเตรียมก่อนที่เราจะแว็กซ์คิ้วจริงๆนะคะ ก็พอออยไปถึงที่เคาน์เตอร์ตามเวลาที่ออยนัดไปนะคะ ก็ พี่เขาก็ให้เราขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้ที่แบบว่าค่อนข้างสูงมากของเคาน์เตอร์ Benefit นะคะ เป็นแบบว่ามันจะมีเป็นโต๊ะแยกเลยค่ะ คืออย่างที่ออยไปสาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเนี่ย แอบโชคดีนิดนึงนะออยว่าเคาน์เตอร์นี้ค่อนข้างใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ออยไปเนี่ยมันจะมีเคาน์เตอร์ที่เขาขายผลิตภัณฑ์เนี่ย2ฝั่งเนี่ยก็จะมีแบบเป็น2ฝั่งอย่างนี้ อันนี้มองแบบแนวด้านบนนะมีเคาน์เตอร์อย่างนี้2ฝั่ง นะคะ เสร็จแล้วมันก็จะมีเป็นกำแพงกั้นใช่ไหมเป็นกั้นแบบระหว่างแต่ละแบรนด์ไปของแบรนด์เครื่องสำอางนะคะ แล้วก็ไอ้ตรงกำแพงเนี้ยก็จะมีเคาน์เตอร์ Benefit อยู่ตรงกลาง ตรงกลางเลยไม่ใช่เคาน์เตอร์ Benefit เคาน์เตอร์ของ Benefit Brow Bar อยู่ตรงกลางนะคะ ซึ่งมันก็จะดูแบบว่าส่วนตัวขึ้นมานิดนึง คือมันไม่ได้แบบว่าโอ้โหอยู่ริมเคาน์เตอร์มากจนถึงขนาดที่ว่าคนที่เดินผ่านไปที่จะไปยี่ห้ออื่น ยี่ห้อข้างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบเห็นเราแว็กซ์คิ้วนะคะ ก็ไม่ขนาดนั้น ก็แบบอยู่ตรงกลางนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้มีห้องปิดอะไรนะคะ ก็ขึ้นไปนั่งบนนั้น ซึ่งอขอใช้คำว่าปีนขึ้นเก้าอี้ <laughs> คือตะเกียกตะกายปีนขึ้นเพราะว่าเก้าอี้สูงมาก แล้วคือแบบเราเป็นมนุษย์เตี้ย <laughs> ขาสั้นไง ก็เลยต้องแบบ ขึ้นบอกว่า ระวังนิดนึงนะคะ ก็เข้าใจแหละว่าแบบเพราะว่ามันต้องสูงนิดนึง ไม่งั้นแบบพี่พนักงานเขาจะแบบยากเนาะที่แบบจะแว็กซ์คิ้วของเราอะไรอย่างงี้นะคะ มันอาจจะแบบไม่สะดวกนะคะ ออก็โอเค แต่ว่าก็สำหรับสาวๆที่ ความสูงไม่ได้มากแบบออยนะคะก็เตือนไว้นิดนึงว่าตอนขึ้นก็ระวังนิดนึงแล้วกันนะคะระวังแบบหงายหลังขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะคะออยก็เกือบแล้วแหละพูดเลยนะคะก็หลังจากขึ้นไปบนเก้าอี้นะคะขึ้นไปหลังจากไปนั่งบนเก้าอี้แล้วนะคะก็เขาจะให้ผ้ากันเปื้อนมาค่ะซึ่งเป็นผ้ากันเปื้อนที่ไม่ใหญ่นะไม่ได้แบบถึงขนาดตรงแบบผ้ากันเปื้อนทำอาหารแบบอย่างนี้นะทั้งตัวนะคะเป็นผ้ากันเปื้อนที่กันตั้งแต่เอวจนถึงช่วงหัวเข่านะคะซึ่งก็เอามาวางไว้กันเลอะเสื้อผ้ารวมถึงถ้าเกิดใครมีกระเป๋าเนี่ยออยก็แนะนำว่าให้วางกระเป๋าบนตักนะคะแล้วก็เอาผ้าวางไว้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยพี่เขาก็จะมีการถามนะคะว่า1 เดือนที่ผ่านมาเราทำนู่นนี่นั่นเหมือนตอนที่เขาโทรไปนะคะแล้วก็ถามด้วยว่าเราเคยรับบริการแว็กซ์คิ้วกับทาง Benefit หรือเปล่านะคะซึ่งอันนี้ออยไม่แน่ใจนะว่าแบบเป็นเพราะว่าเขาต้องการเก็บข้อมูลเฉยๆหรือว่าเขาต้องการแบบรู้ว่าแบบถ้าเกิดสมมติเราเคยมาแว็กซ์คิ้วแล้วเนี่ยเขาอาจจะแบบไม่ได้บอกขั้นตอนระหว่างทำละเอียดมากอะไรอย่างนี้นะซึ่งออยก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่ว่าตอนที่ออยทำเนี่ยคือพี่เขาบอกแบบทุกขั้นตอนเลยนะละเอียดมากบอกถึงแบบทุกอย่างว่าแบบกำลังทำอันนี้อยู่นะคะหรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใช้ทำอะไรยังไงนะคะซึ่งแบบก็ดีนะออยชอบเพราะว่าสมมติว่าเขาทำผิดพลาดขึ้นมาอย่างเงี้ยเราจะได้รู้ไงว่าแบบมันผิดพลาดที่ขั้นตอนไหนหรือมันเพราะอะไรหรืออาจจะเพราะเฮ้ยเราแบบเกิดอาการแพ้ช่วงตรงเนี้ยตรงที่หลังจาก ลงผลิตภัณฑ์ตัวนี้อะไรอย่างงี้ค่ะก็จะได้รู้นะคะสมมติใครแต่งหน้าไปเนี่ยอย่างออยนะคะก็แต่งหน้าจัดเต็มไปเหมือนปกตินะคะเขาก็จะเอา Makeup Remover นะคะมาเช็ดออกให้นะคะก็เช็ดออกเสร็จแล้วก็จะทำการแบบว่า จัดคิ้วจริงๆแล้วนะก็คือมีเครื่องมือเฉพาะทางของเขานะคะซึ่งออยแบบ กลัวอธิบายได้ไม่ดีอ่ะออยก็เลยบอกว่า <laughs> ทำรูปขึ้นมารูปนึงนะเป็นรูปจำลองนะคะซึ่งออยทำเองนะอันนี้ทำใน Photoshop เองเลยเพราะว่า กลัวอธิบายไม่เห็นภาพนะคะก็จะเป็นเครื่องมือที่ทำมาจากแผ่นพลาสติกใสนะก็มันจะเป็นหน้าตาเหมือนพัดนะคะแต่ว่ามีแค่4กลีบนะคะก็คือแบบแผ่ออกมาได้4อันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีอันนึงที่ไม่ได้ใช้ออยไม่แน่ใจว่ามันใช้เป็นเหมือนแผ่นปกหรือว่าใช้สำหรับให้พี่พนักงานเขาจับถนัดหรือเปล่านะคะแต่ว่ามันไม่ได้ใช้กับตัวเรา <laughs> แล้วก็อีก3อันนะคะก็จะเป็นยังไงอะมีช่องตรงกลางตรงปลายๆอะค่ะซึ่งช่องตรงเนี้ยเขาจะเอาแปรงนะคะจุ่มกับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เขียนคิ้วของเขาอะออยไม่แน่ใจว่า Benefit ผลิตภัณฑ์เขียนคิ้วเขาเป็นเจลหรือว่าเป็นอะไรหรือเป็นแบบฝุ่นนะคะก็คือจะเอามามาร์กนั่นแหละเขาเอามามาร์กทั้ง3จุดหลักของการจัดทรงคิ้วนะคะก็คือมีหัวคิ้วมีจุดสูงนะคะแล้วก็หางคิ้วนะคะก็มามาร์กเอาไว้เรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยพอใช้เครื่องมือนั้นเสร็จเนี่ยเขาก็จะทำการมาร์กอีกทีนะคะโดยใช้แปรงแต่งหน้าซึ่งค่อนข้างจะเล็กนะออยเดาว่าน่าจะเป็นแปรงแบบอายไลเนอร์อะไรอย่างนี้นะคะก็มาวัดอีกทีนะคะแล้วก็มาร์กให้มันละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะเสร็จแล้วเนี่ยพี่เขาก็จะเอากระจกบานใหญ่มากนะคะเอามาให้เราส่องนะคะว่าเอ้ยเดี๋ยวพี่จะออกตรงนี้นะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้เราสามารถบอกได้นะคะว่าเอ้ย ไม่เอาแบบเอาตรงนี้เก็บไว้อะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่นะซึ่งออยไม่ได้บอกนะ <laughs> เพราะออยรู้สึกไว้ใจเขาแล้วแบบรู้สึกตัวเองแบบไม่รู้อะว่าคิ้วที่มันเหมาะกับออยเป็นยังไงนะคะก็เลยแบบโอเคเชื่อใจเขานะคะก็หลังจากโอเคตกลงอะไรกับเขาเรียบร้อยแล้วนะคะออยก็ นั่งปิดตานะคะแล้วเขาก็จะมันจะมีหม้อเป็นแบบว่า เรียกว่าอะไรหม้อที่ใส่ตัวแว็กซ์นะคะซึ่งออยเดาว่าแว็กซ์เนี่ยปกติมันก็คงแบบเป็นเหมือนปิโตรเลียมลักษณะเหมือนปิโตรเลียมใสๆอะไรเงี้ยแบบไม่ได้ร้อนมั้งแล้วทีนี้เขาก็เลยต้องมาใส่หม้ออุดให้มันแบบร้อนประมาณนึงอะค่ะพี่เขาก็จะเอาไม้เหมือนไม้ไอติม เล็กๆนะคะคือไม่ได้เท่ากับไม้ไอติมแบบของจริงนะมันจะแบบเล็กๆหน่อยนะคะเอาไปจุ่มนะคะเสร็จแล้วก็มาปาดที่บริเวณแขนเราท้องแขนนะคะว่าความร้อนประมาณนี้นะคะโอเคไหมนะคะซึ่งออก็โอเคนะคะเสร็จแล้วก็ปิดตาแล้วเขาก็ทำการแบบว่าปาดตรงแบบว่าบริเวณที่เขาต้องการจะแว็กซ์นะคะพอปาดไปเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาเป็นแผ่นเหมือนผ้าก๊อซนะคะแบบเล็กๆไม่ได้ใหญ่มากนะมาทับตรงที่ ป้ายแว็กซ์ลงไปนะแล้วก็ทำการดึง เร็วมากพูดเลยเร็วถึงขนาดที่ว่าแบบออยก็แอบกลัวนะแอบกลัวเจ็บอะไรอย่างนี้นะคะก็แบบนั่งปิดตาโอเคโอเคพี่เขาปาดแล้วเสร็จแล้วก็รู้สึกว่ามีอะไรมาแปะเป็นผ้านั่นเองแปะปุ๊บยังไม่ทันทำใจว่าเฮ้ยจะแบบจะดึงนะ พี่เขาดึงไปแล้ว <laughs> คือพี่เขาเร็วมากแว็กแบบเร็วมากชำนาญมากนะคะคือถ้าเกิดแบบ แว็กช้าๆอะไรเงี้ยแบบออว่าคงแบบว่ารู้สึกเจ็บมากกว่านี้อันนี้คือแบบยังไม่ทันแบบเตรียมใจดีนะพี่เขาจะไม่แว็กซ้ำที่เดิมนะคะสมมติว่าเขาแว็กตรง ท้องคิ้วเราไปแล้วใช่ไหมแล้วทีนี้ปรากฏว่ามันยังเหลือแบบว่าเส้นขนคิ้วสัก 2-3 เส้นอะไรอย่างงี้นะคะเขาจะไม่แว็กซ้ำนะเพราะว่ามันจะเป็นการรบกวนผิวมากเกินไปนะคะออว่าเหตุผลก็คงเหมือนที่แบบว่าเราแว็กคิ้วมา ไม่ต่ำกว่า1เดือนแล้วเขาไม่ให้มาแว็กคิ้วอะค่ะเพราะว่าแบบเหมือนออว่าเซลล์ผิวเราหรือผิวเรามันยังแบบฟื้นฟูไม่เหมือนเดิมถ้าเกิดสมมติว่าโอ้โหป้ายแว็กซ์ไปเมื่อกี้แล้วป้ายซ้ำอีกเนี่ยโอ้โหผิวคงระคายเคืองนะคะซึ่งมันทำให้เกิดแบบว่าอาจจะแบบว่าเป็นรอยถลอกเป็นแผลหรือว่าเกิดอาการคันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เลยบอกว่าไม่ทำซ้ำนะคะเขาก็จะใช้วิธีเอาแหนบนะคะถอนเอาเก็บรายละเอียดเอานะคะซึ่งเอาว่าดีนะมันดูแบบว่าปลอดภัยกับเรามากกว่านะคะแล้วก็จะบอกว่าเขาแบบละเอียดมากคือออยเป็นคนที่แบบขนคิ้วเยอะมากเยอะคือแบบขึ้นแม้กระทั่งเปลือกตาพูดเลยคือตรงเปลือกตาออยก็มีขนคิ้วขึ้นนะคะแต่ว่าไม่ได้แบบเป็นเส้นแบบว่าใหญ่มากเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะแต่ว่าออยเวลาแบบส่องกระจกใกล้ๆจะเห็นนะคะซึ่งก็เขาคงเอาแว็กซ์ป้ายบนเปลือกตาไม่ได้ไหม <laughs> เขาก็เลยบอกว่าถอนให้เอานะคะซึ่งดีแล้วนะคะออยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาละเอียดอะคือแบบใส่ใจแม้กระทั่งแบบขนคิ้วเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้นะคะ ออยก็เลยแบบรู้สึกประทับใจตรงจุดนี้ด้วยว่าพี่เขาละเอียดไม่ได้แบบว่าสักแต่ทำอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ หลังจาก แว็กซ์เสร็จแล้วนะคะ ก็อ๋อลืมบอกอย่างหนึ่ง <laughs> ก็คือว่าเขาจะแว็กซ์แค่ทีละข้างนะคะ ตอนแรกออยจำได้ว่าเขาแว็กซ์ข้างนี้ก่อนนะ แล้วเหมือนพอแว็กซ์ข้างนี้เสร็จเขาก็จะมาส่องว่าโอเคไหมคะ คือเขาคงการแบบว่าไม่ใช่แบบโอ้โหแว็กซ์สองข้างแล้วปรากฏว่าลูกค้าไม่พอใจในทรงคิ้วเงี้ยมันก็ดูแก้ยากเนาะคือเหมือนว่ามันไปแล้วทั้งสองข้างเงี้ยแต่ว่าอันนี้สมมติว่าข้างนึงแบบไม่โอเคอีกข้างนึงจะได้บอกว่าแก้ไขถูกอะไรเงี้ยมันจะได้แบบพังแค่ข้างเดียวอะไรเงี้ยค่ะซึ่งอ๋อโอเคก็แบบสวยอะจะบอกว่า moment แรกที่เอากระจกขึ้นมานะเปิดตาปุ๊บก็ส่องกระจกแล้วก็แบบ <gasps> คือแบบนี่คิ้วฉันเหรอทำไมมันสวยอย่างนี้คือแบบมันไม่เหมือนเดิมอะคือแบบเดิมมันวูล์ฟเวอรีนมากพอแว็กซ์แล้วแบบมันดูดีมันดูเป็นทรงคิ้วคมมากพูดเลยดูแบบดูดีอะ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงคือออยประทับใจมากตั้งแต่ตอนที่นั่งแล้วแบบเขาให้ส่องกระจกละนะคะก็พอหลังจาก ดูกระจกนะคะก็แบบโอเคค่ะพี่ก็ให้เขาแว็กซ์คิ้วต่อไปนะคะ ก็แว็กซ์จนครบสองข้างนะคะจากนั้นก็ถ้าจำไม่ผิดเขาจะเอาเป็นเขาเรียกเหมือนสำลีชุบโทนเนอร์มั้งไม่แน่ใจคือมันเป็นแบบเย็นๆนะคะมาประคบแปะไว้ทั้งสองข้างนะคะให้มันบอกว่าเย็นลงเพราะว่าเราใช้แว็กซ์ร้อนใช่ไหมในการแว็กซ์คิ้วมันก็จะแบบว่าอุ่นๆบนผิวอะไรเงี้ยนะคะก็มาประคบเอาไว้นะคะ ระหว่างนั้นเนี่ย ก็ ไม่นานนะคะแบบแป๊บเดียวจริงๆอ่ะ พี่เขาก็อ๋อลืมบอกว่าลืมบอกหลายอย่างมากก็คือตอนที่ก่อนที่จะแว็กน่ะพี่เขามีการนั่นด้วยนะเขาเหมือนเอา eye cream อะค่ะมาลองแต้มๆตรงบริเวณเนี้ยตรงโหนกแก้มออยนะคะเขาก็ออกแนวเหมือนจะ present ผลิตภัณฑ์นั่นแหละออยก็เข้าใจนะว่าแบบมาแต้มไว้แล้วเหมือนตอนที่ประคบรอไว้ค่ะพี่ก็บอกเห็นไหมคะว่า eye cream เนี่ยมันซึมเข้าไปบนผิวเนี่ยแสดงว่าผิวเราเนี่ย dehydrate นะคะก็คือขาดน้ำมากๆฟังแล้วก็แบบค่ะหนูรู้แล้ว <laughs> คือหนูรู้แล้วว่าผิวหนูขาดน้ำอะไรอย่างงี้นะคะก็นั่นแหละก็ไม่อะไรพี่เขาก็เหมือนแบบคุยๆอะไรอย่างงี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ เขาก็เอามือเนี่ยจัดการแบบว่า tap ๆอะไรอย่างงี้นะคะ eye cream ให้มันซึมเข้าผิวนะคะแล้วก็เขาก็บอกไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเขาจะ touch up ให้ออยก็โอเคค่ะพอเขาประคบเสร็จแล้วเอาสำลีออกเนี่ยก็เอาทิชชู่มาซับนะคะแล้วก็รู้สึกจะทา moisture นิดนึงมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะก็ทาไปนิดนึงนะคะเดี๋ยวก็ทำการ touch up นะคะซึ่งคิ้วออยเนี่ยก็มีเติมแป้งตรงท้องคิ้วแล้วก็ข้างบนนะคะแล้วก็รวมถึงตรงหน้าที่เขาเอา eye cream มา tap ๆไว้ด้วยนะคะเสร็จแล้วก็เอาผลิตภัณฑ์เขียนคิ้วของเขาอะค่ะมาเติมๆนิดนึงให้มันดูแบบว่าดูโอเคเพราะออยก็แต่งหน้าเต็มไงถ้าเกิดคิ้วแบบดูแบบโล้นๆมากเกินไปมันดูไม่โอเคใช่ไหมเสร็จแล้วก็ตรงแก้มออยก็เอามาปัดให้เหมือนกันนะคะเพราะว่า eye cream มันบอกว่าทำให้ปัดแก้มออยมันเลือนๆอะไรเงี้ยพี่เขาดูแลดีอะออยชอบนะเขาก็แบบปัดให้แบบดูแลดีแล้วแบบพูดเลยว่า พี่เขาใช้ปัดแก้มรุ่นใหม่ของ Benefit นะคะ ที่เป็นรุ่น Lock something อะ Lock อะไรไม่รู้ <laughs> ที่มันสีออกแบบวาวๆออกแบบสีเหมือนแตงโมอะไรอย่างเงี้ย คือแบบสวยมาก คือพี่เอามาปัดแล้วแบบรู้สึกอยากได้มาก แต่ว่าตอนนั้นแบบพอเถอะอย่าเลย ปิดเทอมเพิ่งช็อปเยอะนะคะ ก็เลยไม่ได้ช็อปนะคะ ก็รู้สึกประทับใจนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วแค่นี้นะคะ ก็ไม่แบบใช้เวลานานนะ ครึ่งชั่วโมงก็จริงแต่ว่า ใช้ครึ่งชั่วโมงมันก็ไม่ถึงนะ จริงๆแล้ว เพราะออยจำได้ว่าตอนที่ออยเดินออกมาจากเคาน์เตอร์จริงๆเนี่ย มันคือ 27 นะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือรวมเวลาที่จ่ายตังค์ด้วย ก็แบบรอเขาได้มาแบบ 25 นาทีอะไรเงี้ยในการแว็กซ์คิ้วนะคะ ก็อ๋อลืมบอกหลังจากนั้นนะคะ ก็ เขาก็จะมีข้อห้ามนะ ถ้าเกิดสมมติใครไปแว็กซ์เสร็จแล้ว เขาก็จะบอกว่าที่ออยจำได้เนี่ย มันมีอยู่2ข้อที่ออยรู้สึกว่าฟังแล้วเราไม่ควรทำนะคะ ก็คือ ห้ามสครับหน้านะคะใน2วันมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ ซึ่งออยก็ยังไม่ได้สครับเลยนะ อันนี้ออยก็ทำมาสัก3วันได้ละมั้ง กลัวไง กลัวเผื่อผิวมันยังแบบไม่หายดีนะคะ ก็ห้ามสครับหน้านะคะ แล้วก็ห้ามว่ายน้ำนะคะ ก็คือออยว่ามันคงแพ้คลอรีนได้อะไรอย่างงี้นะคะ เกิดแบบบริเวณที่เราแว็กซ์คิ้วไปนะคะ แล้วก็ห้ามไปแกะเกาอะไรอย่างเงี้ยก็ปกตินะคะ แล้วก็ นอกนั้นเนี่ย ออยจำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างนะ แต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปเนี่ยเขาจะบอกละกันนะคะ แต่ที่หลักๆก็คือมีห้ามลงสระว่ายน้ำ ห้ามสครับหน้านะคะ แล้วก็ห้ามไปแกะเกาบริเวณที่แบบเพิ่งแว็กซ์ไปนะคะ แล้วก็ พวกรอยแดงอะไรอย่างนี้นะคะ ออยก็มีนะ แต่ออยรู้สึกว่ามันแป๊บเดียวมันก็หายไปแล้วนะ อาจจะเพราะเขา touch up ให้ด้วยมั้งแป้งมันก็เลยแบบว่ากบๆนิดนึงนะคะ ออยก็รู้สึกว่าออยแว็กเสร็จตอน 3:30 ใช่ไหม แล้วออยก็ไปเดินห้างต่อนะคะ ไปช้อปปิ้งต่อนะคะ แล้วก็กลับคือออกจากห้างเนี่ยตอนประมาณ 5:30 นะคะ ก็เท่ากับว่าเดินห้างประมาณ2ชั่วโมง ถูกไหม ถูกไหมอะ เดินห้าง2ชั่วโมงนะ ซึ่ง ออยจำได้ว่าแบบประมาณแบบไม่ถึงครึ่งเวลาที่ออยช้อปปิ้งอะ รอยแดงมันก็หายไปแล้วอะ แปลว่าอย่างมากชั่วโมงหนึ่งก็หายไปนะคะ ก็ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆใครที่แบบเอ้ยอยากจะไปแว็กซ์คิ้วแล้วก็แบบไปงานต่อเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ออยว่าก็สามารถทำได้นะ แต่ทางให้ดีก็ สมมติไปงานพรุ่งนี้ก็ แบบล่วงหน้าสักวัน2วันดีกว่านะคะ เพื่อความชัวร์ แต่ว่าจริงๆเอาว่ามันก็แบบไม่ได้แดงขนาดนั้นนะ จะมีแดงช่วงหัวคิ้วอะของออยที่รู้สึกว่าแดงเยอะนะคะ แต่ว่านอกนั้นโอเคนะจ๊ะ ก็ออยเล่าให้เพื่อนฟังด้วยนะว่าออยไปแว็กซ์คิ้วอะไรเงี้ย เพื่อนก็ถามอย่างแรกนะคะว่าเจ็บไหม <laughs> พูดเลยว่าเจ็บ แต่ว่าเจ็บแบบทนได้อะ คือมันไม่ได้แบบเฮ้ยแบบรู้สึกเฉยๆ เหมือนพี่เขาเอามือมาลูบคิ้วเฉยๆบ้าก็แย่แล้ว มันแว็กซ์คิ้วนะ มันก็ต้องเจ็บบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็น้ำตาเล็ดนิดเดียวนิดนึง เหมือนมดกัดอะในความรู้สึกออยนะ พูดจริงๆว่าเหมือนมดกัดนะคะ ก็คือแบบพี่เขาทำเร็วนะคะ มันก็เลยแบบไม่ได้เจ็บมากนะคะ แล้วก็ หลังจากทำแล้วเนี่ยก็ไม่มันก็รู้สึกแบบแสบๆนิดนึงนะแต่แบบอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้แสบอะไรนานมากนะคะแล้วก็ในเรื่องของบริการออว่าพี่เขาบริการดีนะซึ่งอันเนี้ยออว่าหลายคนเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าไปอ่าน review อาจจะแบบในพันทิปหรือจีบันเนี่ยก็จะมี review ทั้งดีและไม่ดีนะมีทั้งที่แบบว่าพี่เขาไม่ค่อยใส่ใจอะไรซึ่งอันนี้ออว่ามันแล้วแต่บุคคลมากกว่าแล้วแต่พนักงานของแต่ละสาขานะคะว่าเขาบริการเราดีไหมซึ่งสาขาที่ออไปทำออว่าออโอเคนะพี่เขาพูดจาแบบว่าสุภาพเรียบร้อยแล้วก็บริการดีทำงานแบบละเอียดคือขนคิ้วอะไรก็จัดการเก็บให้หมดเลยนะคะซึ่งแบบดีอะนะคือแบบ happy นะคะแล้วก็ อ๋อราคานะคะตอนแรกเนี่ยออยก็ Google เอานะจำได้ว่า Google ไปเนี่ย450นะคะซึ่งพอไปทำจริงเนี่ยมันกลายเป็น550ออยก็งงนะแบบเฮ้ยทำไม550อ่ะหรือว่า450มันเป็นราคาเริ่มต้นนะคะออยก็เลยแบบ อาจจะคิดว่าแบบเอ้ยคิ้วเรามันยากหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยเหมือนแบบว่าคิดราคาเพิ่มนะคะซึ่งปรากฏว่ากลับมาบ้านนะคะก็ทำการ Google เรียบร้อยนะคะปรากฏว่าเขาขึ้นราคาตั้งนานแล้ว <laughs> คือ450ที่ออยไปหาเนี่ยมันนานมากแล้วนะคะคือเขาขึ้นราคาแล้วค่ะขึ้นราคาตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาได้มั้งที่ผ่านมานะคะก็เป็น550แล้วนะคะแล้วก็มันจะมีบริการแว็กซ์อย่างอื่นด้วยนะไม่ใช่แค่คิ้วอย่างเดียวนะคะก็จะมีบริการแว็กซ์หนวดหรือว่าขนตรงหน้าผากตรงนี้ก็มีตรงอะไรคางตรงคางก็รับเหมือนกันนะคะก็จะมีราคาที่แตกต่างกันไปซึ่งก็ขึ้นราคาหมดเลย <laughs> นะคะแต่ว่าคิ้วเนี่ยก็คือถูกสุดแล้วนะคะก็550ซึ่งออก็โอเคนะคือออรู้สึกว่ามันก็เป็นราคาที่ไม่ได้ถูกแบบว่าเฮ้ย100 200อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดสมมติไปทำเนี่ยนานๆไปทำมันก็เป็นราคาที่เราเก็บเงินได้เราโอเคนะคะออก็ถามพี่เขาว่าเอ้ยแว็ก1ครั้งเนี่ยมันอยู่ได้นานแค่ไหนพี่เขาก็บอก1เดือนแต่ออว่าน่าจะอยู่ได้นานกว่านั้นนะถ้าเกิดสมมติว่าเราดูแลคิ้วเองด้วยก็แบบว่าถอนเถินอะไรด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คงอยู่ได้นานกว่านี้นะคะอ๋อลืมบอกว่าตอนแว็กซ์นะคะพี่เขามีตัดขนคิ้วด้วยนะก็คือนอกจากแว็กซ์ถอนนะคะก็ถ้าเกิดสมมติว่าขนคิ้วมันยาวอะไรอย่างนี้นะคะคือมันแบบอย่างออยขนคิ้วยาวจริงๆนะตรงหัวคิ้วนี่คือชี้แบบเป็นชินจังเป็นวูล์ฟเวอรีนมากพี่เขาก็จะกรรไกรเล็มๆให้นะคะซึ่งมันทำให้ขนคิ้วเป๊ะมากอ๋อชอบมากประทับใจอะพูดเลยนะคะก็นั่นแหละมันทำให้คิ้วเป๊ะนะคะแล้ว คือออยรู้สึกว่าคิ้วออยตั้งแต่ไปแว็กซ์มานะชีวิตการแบบแต่งคิ้วของออยมันง่ายขึ้นมากนะคะคือก่อนหน้านี้ออยแบบคือถ้าเกิด แบบจะแต่งหน้าเนี่ยออยก็ใช้มาสคาร่าคิ้วนะคะในการแบบว่าจัดทรงคิ้วนะคะซึ่งก็แอบเสียเวลาต้องมาแบบเฮ้ยมาเกลี่ยให้มันแบบอยู่ในทรงที่โอเคแต่ว่าพอตั้งแต่ไปแว็กซ์เนี่ยรู้สึกชีวิตง่ายมากแค่ปัดให้สีขนคิ้วมันเข้ากับผมเท่านั้นเองนะคะซึ่งจุดนี้พูดเลยว่าอยากย้อมผมดำ เพราะถ้าย้อมผมดำนี่ก็คงไม่ต้องปัดคิ้วก็ได้มันก็คงแบบว่าแต่งหน้าปกติแล้วพุ่งตัวออกไปได้เลยในวันที่แบบสบายๆอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยแบบ แอบอยากทำผมดำนะแต่ก็แอบกลัวว่าทำให้หน้าดูดุนะเพราะออยเคยทำผมสีเข้มแล้วเพื่อนบอกเออหน้าดูดุจังอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยแบบโอเค ผมน้ำตาลก็ได้ <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ ก็หมดแล้วไหมน่าคิดว่าน่าจะหมดแล้วนะสำหรับ คิดว่าที่แบบเป็นประเด็นสำคัญหรือว่าเป็นสิ่งที่เพื่อนๆจะสงสัยนะคะก็ไปลองเช็คดูได้นะคะมีสาขาอยู่ทั้งหมด10สาขานะคะออยก็สะดวกเซ็นทรัลปิ่นเกล้าที่สุดนะคะแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าเข้าไปในเมืองอะไรเงี้ยก็มีพวกพารากอนอะไรอย่างงี้นะคะก็มีเพื่อนก็ลองเช็คดูได้นะจ๊ะหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะออยก็ประทับใจมากนะคะ โอเคค่ะก็ลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย